อนุโมทนาเป็นคำถามที่ดี เนื่องด้วยสถานการณ์ สถานการณ์ทุกวันนี้มีเรื่องมากมายทางสงฆ์เกิดขึ้น จะให้โยมวางใจอย่างไร ในแรงศรัทธาได้มีความเข้าใจในสิ่งนี้ ถึงความตั้งมั่นความมุ่งมั่นใช่ไหม ดังนั้นให้แยกออก ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเขากำลังกลั่นกรอง เอาเขืองค่ำมาห่อน ตอนนี้กำลังกลั่นกรอง คือกลั่นกรองแรงศรัทธา ถ้าเราเป็นข้าวลีบ เรื่องที่เกิดขึ้นคือลม ลมพัดมาข้าวลีบก็ต้องปลิวไป แต่ถ้าใจเราหนักแน่นเป็นข้าวที่เต็มรวง สมบูรณ์ดี เมล็ดพันธุ์ที่ดี ลมย่อมไม่สามารถพัดให้เคลื่อนที่ไปได้ มีแต่จะออกรากออกรวงงอกงามขึ้น ออกดอกออกผล ดังนั้นสำหรับศีลธรรมเบื้องต้น คนที่ยังไม่เข้าถึงพุทธศาสนา ย่อมหวั่นไหวเป็นเรื่องธรรมดา ลมมาแกลบกับนุ่นย่อมปลิวไป แต่ถ้าเรามีใจหนักแน่นมีแรงศรัทธา เขาจะแยกแยะออกในเรื่องของบุคคล กรรม การกระทำถึงการให้ผล ความมุ่งมั่นตั้งมั่นยังมีเหมือนเดิม ตรงกันข้าม เขายิ่งรักศาสนานี้มากขึ้น โอ้ เราต้องช่วย เราต้องยื่นมือเข้าไปแล้ว ต้องไปดูแลแล้ว ต้องเอาใจใส่แล้ว ต้องปฏิบัติแล้ว มองปัญหาให้เป็นโอกาส ดังนั้นเรื่องนี้พระอาจารย์มองว่าให้เราดูแลศรัทธาของตัวเราเอง ถึงความมุ่งมั่นตั้งมั่น ให้รักในพุทธศาสนามากขึ้น ให้แยกออกระหว่างบุคคลกับธรรมะ ยังดีเหมือนเดิม จริงๆ ครั้งพุทธกาลก็มี เรื่องของเทวทัตหนักหนากว่าเรื่องพระทุกวันนี้อีก แล้วอุบาสกอุบาสิกาเขาดำเนินชีวิตยังไง จึงมีพระอริยเจ้าเกิดขึ้น ยังมีพุทธศาสนาส่งมาถึงเรา 2,500 ปี ใช่ไหม ไม่หนักนะนี่ คนทำร้ายพุทธองค์นี่หนักกว่าอีกนะ เขาวางใจยังไง เห็นไหม บางคนที่ไม่เข้าใจก็ อยู่ด้วยกันยังทำร้ายกันไม่ไหวแล้ว อันนั้นคือข้าวลีบไง แต่บุคคลที่มีศรัทธามุ่งมั่นตั้งมั่น เขาย่อมเปิดปัญญาแห่งตนช่วยกันดูแลพุทธศาสนา หากเราเป็นลูกพ่อตัวจริง ถ้าบ้านหลังนี้รกรุงรังผุพัง ก็ช่วยกันปัดกวาดดูแล อย่าบ่น อย่าทิ้งขยะเพิ่ม อย่าเทสาดเทเสีย จงมาช่วยกันทำความสะอาดบ้านหลังนี้ แล้วเมื่อบ้านสะอาดแล้วก็จะนอนเต็มหลังนั่งเต็มก้น อยู่ที่ไหนก็เป็นสุข ไปวัดไหนก็เป็นสุข มันเป็นการเคลียร์ เขาเรียกว่าสิ่งไม่ดีจะเข้าฝั่งทะเล เรืออับปางกลางทะเล ของไม่ดีจะพัดเข้าฝั่ง ถ้าเราอยู่บนฝั่งศีลธรรมก็จะเหมือนคุณพ่อ การถวายเนี่ยไม่เหมือนกันหรอก อันนี้คือศีลธรรมเบื้องต้นคือฝั่ง แต่ถ้าเราปฏิบัติธรรมลุ่มลึกลงไปกลางทะเลแล้ว จะเห็นแต่น้ำใสๆ ปลาตัวใหญ่ๆ อากาศดีๆ สงบนิ่ง ถ้าอยู่บนฝั่งก็น้ำขุ่นๆ มีแต่ซากศพใช่ไหม ดังนั้นเรื่องราวที่เกิดขึ้นคือเรื่องของฝั่ง แต่ถ้าเราเป็นผู้ลงไปลึกซึ้งในศาสนาแล้วมุ่งมั่นตั้งมั่นแล้ว จะไม่มีความหวั่นไหวเลย กลับจะสลดสังเวชและหาทางแก้ไข ดังนั้นขอให้พุทธบริษัทรักในพุทธศาสนา ช่วยกันดูแลบ้านพ่อให้สะอาดเอี่ยมอ่องดังเดิมกลับคืนมา อนุโมทนา